แต่หมู่เจ้าบ่ทันมาพู้นแต่เขาบ่ทันเกิด
พระ อืม
ซ้ำอายุพ่อโจเลยติ
นั่นแหล้ว
ทันแล้วเนาะ
ก็นั่งรถตู้ตะลอนตะลอนไปจั่งซั้นล่ะ
คิดแล้วคิดแล้วกับนั่งรถตู้มาจักว่าจักศาสตร์จักเซนล่ะ
เออ
บ่ได้ไปไสเดะ
เอ้า เป็นหยังคือบีบปากเฮ็ดบ่จั่งซั้น
เราบ่ได้มี
คือนั่ง
ไปลำบ่ไกลว่าติเลยมาค่ำ
มื้อนี้อยู่ อั่นขามเรียง
อืม พ่อไปขึ้นเวทีแล้วบ่
ตามเรื่อง
ไป
ไม่ใช่ว่าเพิ่นสิมาวันที่สิบเก้าเด้อ
อือก็ไป เออ
ฮะ
เพิ่นก็มาก่อนเวลาเพิ่น
คิดฮอดลูกฮอดเต้าเนาะ
แม่นก็มาตั่วเนาะ เออ
เสี่ยนนท์กับ
มีคนจ่มก็มานั่นตั่ว
ลูกสาวบีก็ไปนำกันคือเก่า
ครับ
ไปนำกันตลอดแหละครับ ไปไปใส่กับไปนำกัน
มื้อนี้บ่มาหยังได้มารับย่าไปงานนำเด้อมื้อนี้
ครับ
นาน
เออ
เอาไปเอาไป
เออ
โอ้ยก็อยากไปอยู่นั่นล่ะ
อุ๋งอิ๋งก็สิมารับย่าไปเฮ็ดงานเด้เนาะแม่นบ่
ครับ
ไปรับย่า
อยากไปอยู่
ไปซื้อน้ำก็เฮ็ดใจลอยอยู่มีแต่มีลุงนั่งอยู่ผู้เดียว
หน้าเหี่ยวๆซะหรอ
อืม
หาลังหมื่นไอ้เปียกไปนั่งโอ้ย
เนาะนั่งนั่งนั่งขายน้ำหน้าเหี่ยวอยู่นั่นเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
เทิงเขาเทิงบ่สดใสนานคำนี้เออเทิงเขาเทิงสดใส
เห็นคลิปอยู่
ป้าอำนาจยังว่าให้เลาเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสลุงเอ้ยมึงอย่ากินแต่กาแฟหลายมันหน้าแลว่าซั่นดอก
เลาเสียงเลาปกติเดะ
แม่
ครับ
ถ้าแม่ไม่ถ้าแม่ไม่ไปไม่มีคนด่าหนูพะนะมันว่าแม่ไม่ไปหนูไม่มีคนด่าหนูเลยมันว่า
แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งมานี่
เห็นย่าสดชื่นได้เบิ่งแต่ในคลิปเอี้ยนี่แหละ
แม่น
คลิป
เอ้า
แม่นแม่น
พี่นางถ่ายทุกมื้อก็
แต่กี้
ได้เห็นเหตุการณ์ตลอดเด้
แต่กี้นั่นก็
ซ้ำอัปเดตให้เบิ่งเนาะ
พูดดีใจ
ครับกินข้าว
เข้าเข้าห้องน้ำ
ซ้ำอัปเดตให้เบิ่งอืม
เข้าห้องน้ำก็บ่เข้าเลยมีแต่นอนใส่แพ
อาบน้ำ
แม่น
มเพิร์สเหี่ยว
เมื่อวานนี่เพิ่นมี
เหี่ยวขี้
เอ
เซ็กซี่พร้อมเมื่อ
ใส่
อมื้อนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็เต้น
วาน
บ่ขี้ดอกมีแต่เหี่ยว
ให้ลูกชายเพิ่นเบิ่งเด้อนั่นน่ะ
เต้นดังๆพร้อมอยู่
ย่างคล่องแล้วบ่
ฮ้อนด่างให้ลูกเบิ่งอยู่เด้อนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็อั่นสองสามมื้อมานี่ก็ลุกย่างใส่แพมเพิร์สผืนเดียวทอดมื้อเช้าแต่ว่าอั่น
เอาวางไว้ก็ได้จ้ะ
ให้โซมปีก ผู้ใดมาเฝ้าเปลี่ยนเวรกันมาโซมปีกไปเข้าห้องน้ำคันคันอีหลามาอยู่ก็สิให้อีหลาโซมไปห้องน้ำโซมไปเหี่ยวพายาไปเหี่ยว
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งตั่วท่องคาถาย่าหายตั่ว
อุงอิงอุงอิงอุงอิงอุงท่องคาถาให้ย่าหายดูอีหลา
อืม
นี่หนึ่งแขนปวดสองขาไข่นั่นนี่ขาไข่เป่าเบิ่งดูเป่าปูดปูดเบิ่งดูให้ย่าหายเบิ่งดูมาดูมาจับดูมือนั่นน่ะ
อืม อืมนั่นเห็นบ่
นั่นเห็นบ่นั่น
เอ
มือค้ำมือคูนมือโศกมือหมาน
อนั่น นั่นเห็นบ่
มือร้อยล้านพันล้านหลายพันล้าน
ส
นั่น
ให้ได้มาเด้ออีหลาเดุ้อให้มาสู่
าธ
นั่นเห็นบ่
ครอบครัวทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้เฮงๆปังๆสุขุสู่คน
อืม
ให้ย่าสวงเศร้าซะเด้ออีหลาเด้อลูกเด้อ
นั่นเห็นบ่
จ้าขอให้ยาเซาไวๆเด้อจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไวๆเด้อ
จ้า นี่ล่ะบ่อยากบ่อยากบ่อยากได้อย่างอื่นอยากได้ขอจากปากของอีหลานี่ล่ะให้อีหลาว่าให้ย่าให้ย่าสวงเศร้าหาย
นั่น
อันร่ำอันรวยอัน อันเฮามีเงินมีทองนั่นทีหลัง
มันมาหลังดอกอันนั้นให้อยู่ดีมีแรงก่อนเนาะ
ทีหลัง แม่นทีหลัง
อโรคยาปรมาราภา
ให้หายเป็นปิดถิ่มเด้อลูกเด้อตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปเด้อลูกโอเค
จ้าขอให้ยาหายไวๆเด้อจ้า
จ้า สา ปังปังเฮงเฮงเราค่อยมาทีหลังให้ความเจ็บความป่วยบ่ไข้เด้อย่าบ่ไข้จักเที่ย
อืม
แต่มื้อเข้าโรงบาลบ่ไข้จักเที่ยมีตั้งแต่เป็นนั่นอันบ่ไปตรวจจักเที่ยย้านย้านเป็นอั่นเบาหวานน่ะบัดไปตรวจเป็นเบิดซุแนวโลด
เอา
เป็นเทิงเบาหวานเบาส้ม
เบาสุดเบาสุดโอ้ย
เอา
ได้รับกลับไปวงอีหลีล่ะ
ลักไปเลยลักไปเลย
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เป็นฮอดเบาศพไปเลย
ลักเอาไปเลยหมอนพี่หมอนเอาไปเลย
เป็นเทิงอั่น ไปอยู่สามคืนนั่น
หายแล้ว
ฉีดยาให้น้ำเกลือข้างละสองกระปุกสองขาบัดนี้ก็ตรวจเลือดยังคืนบัดนี้ก็ตรวจวัดความดันยังคืนเดี๋ยวก็อั่นเอายาให้กิน เดี๋ยวก็
เออ หมอมันก็รักษาตาม
เข้าห้องน้ำห้องโอ้บ่ได้นอนจักมื้อไปสามคืนบ่ได้นอนจักมื้อเลย
ไปนอนโรงพยาบาลบ่ได้นอนจ้ามื้อย่าว่า
เพิ่นก็รักษา
เห็นบ่ที่ในคลิปย่าเมื่อยล้าอ่อนล้าอ่อนแรงน่ะมันบ่ได้นอนเนาะ
ตามขั้นตอนของหมอเพิ่นนั่นล่ะ ก็จนดีขึ้นเด้ว่าซั่นเด้
คันเราคันเราธรรมดาปกติ แม่นบ่ป่วยคันบ่ได้นอนก็เมื่อยเดะเนาะก็ยังวินเดะอันนี้เราป่วยเราอั่นเมื่อยเราล้าเราก็บ่ได้นอนมันก็เลยเป็นจั่งซั้นล่ะ ตามเห็นนั่นล่ะ เดี๋ยวนี้คืออาการนี่หนึ่งปวดแขน ปวดแขนหม้องนี้หม้องมันเนี่ยเขาฉีดเนี่ย ฉีดหม้องนี้ก็ไปฉีดขาข้อยบัดแม่มึงเอ้ยฉีดขากูพอปานขากบขาเขียดแน่ว่าซั่น ปานบ่แม่นขาคนเนาะมันก็เลยเห็นมันมันถูกเส้นมันเลยพะโล้บ่เซาเห็นบ่ล่ะ
เส้นมันแตกแท้เลย
แม่นแม่นมันเส้นแตก
เยี่ยม
ชุดแดงๆผู้ใดบ่จ้ะ
ฉีดพี่แหมฉีด
หือ
ฉีดพี่แล้วก็ฉีดพี่
คือแดงๆมันผู้ใดพะนะ
ไปพ่อเอาไปถ่ายด้วยเอาพ่อใส่เอาผู้ใดเอา
เอา
แม่แม่ผู้ใดบ่
อืม
เอาเอา
คันหายจากอาการปวดแขนกับปวดแอว
เอา เห็นยาสดชื่นแล้วก็ดีใจเลยครับมื้อนี้
ปวดแขนกับปวดหลังคันมันหายจากอาการนี้ก็คือ
แม่น โอ้ย อยู่วงเห็น
เอา
ปกติล่ะ
คลิปอั่นตอนเอาพากันเอาไปโรงพยาบาลนั่นแหมโอ้ยน้ำตาเหี่ย
ใจสิขาด
เดี๋ยวนี้ลุกขึ้นมาบางหันนอน เลยคิดอยากกินตำบักแตงให้เหี่ยแตกเหี่ยแตนอยู่
เป็นน่ะ
กินตำบักแตงเบิดครึ่งถ้วยเบิดครึ่งถ้วยน้อย กินส้มนะอยากกินส้มปากมันฟ้าว
มื้ออื่นพ้อกันอยู่เต็นท์รถ
อย่าว่าอย่าเป็นเบาซุปอย่า
มังกรอุดรเด้อ
ฝากพี่น้อง
อยากกินส้ม
ขอบคุณครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ
จากนี้ มื้ออื่นนะครับพ้อกันมื้อแลงพ้อกันอยู่บ้านคำเมียง19
เบาซุป
ขอบคุณนี้เลยครับ
อยากกินส้มก็เลยกิน
สองวันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้มื้อนี้ 18 พ้อกันอยู่บ้านคำเมียงนะครับ
ฝากชื่อเดิมมาไหนนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชร
เอา
มื้ออื่นเข้ากลุ่ม
บ้านแพงแฟนเพจ
บ่เป็นหยังดอกคันมาแล้วก็
ได้เลยครับพี่น้องครับ
ฝากพี่น้องตอนนี้
ดีใจเห็นแม่น้อย
มื้ออื่นเข้ากลุ่ม
อยู่ดี
เห็น
ได้เลย
มีแฮง
พ่อเอกเห็น
เอาน้องอุ๋งอิ๋งเบิ่งดูนั่นสามคนผู้ใดแน่เอาสี่ดู
เอาอีกแล้วสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สี่ถือว่ารูปนั่น
โปรเจกต์ใหม่
สุขภาพแรงทุกคนทุกคนครับ
เห็นลูกสาวบีแล้วก็พร้อมทั้งอ่ะ
โปรเจกต์ใหม่ นะฮะโปรเจกต์ใหม่โปรดติดตาม
น้องอัน หมอนอิง
เสื้อขาวไผเอา
จ้า
อีหลาอยู่แล้วละ
เฮ็ดในเรื่อง
เสื้อขาวไผไม่หน่อย
แต่ย่า
เดี๋ยว
เอา
บ่ได้หวังมากมายอิหยังกับอีหลาดอก
เสื้อขาวไผ
ผู้ใดพระโจ
ย่าเห็นหน้าอีหลา
คือบ่
อยากมาพ่อแม่
มองแต่ตาว่ะ
แมนแมน
แม่น
เห็นบ่
ผู้กลางไผเอาแม่หน่อยผู้กลางผู้ใดเอา
เอาแล้วผู้ใดใส่เสื้อสีแดง
อันนั้นลุงมานพตัวนั้นน่ะ
ผู้กลางผู้ใดเอา
ลุงมานะชัย
ลุงลุงมานาชัย
ผู้กลางลุงอำนาจ
ลุงอำนาจตัวนั้น
อำนาจกับสีดำมันนี่ลูก
มีหน่อยท้ายถือไม่ละ
อ่ามา
ไปใส่แล้วเจ้าของรถเฮีย
เจ้าของรถเฮียเอาถาอยู่เด้ถาว่าเอ้าเสียนนท์สิมาเด้
<laughs> เพิ่นรู้ว่ามันสิหมานติ
ไปเป็นเป็นนักกีฬาแล้ว
อืม
ไปแข่งกีฬาตัน
ใจแล้ว
สิมาโดนล่ะล่ะแม่แต่ว่ามัน
บ่ได้มาเนาะส่วนมีเฮาจะไปสุรินทร์พุ่นน่ะ
ไป
มันไกล
สุรินทร์ศรีสะเกษ
สาวว่าหันกลับไปกรุงเทพ
ไปหอสุพรรณหอด
ไกลๆเรานี่กาย
กรุงเทพสุพรรณ
มาหายาเนี่ยเด้ออยากเห็นหน้าเขามาจังซี่ล่ะ
อะคุยกันกับพ่อนนท์ลายมือที่ว่ามันมีคิวสารคามอยู่ใน
กับแม่เพื่อนมานั่นล่ะ
ครับ
เพื่อนเลย
แม่เพิ่นมาก่อน
ส่งตัวแทนมา
ให้แม่
น้ำหลัง
ร่างกายแข็งแรง
แม่เพื่อนกับพ่อแต้มมา
มาซอยจับเนี่ยเด้อ
ได้แนวกินมาให้บักหลาย
อืมเอาครับ
อยู่ดีมีแห้ง
เอา
ให้ลูกให้เต้า
ไปไปหาย่าไปหาย่ากัน
มีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ตลอดเพราะบักลาน้อยก็มาที่นั่น
สวัสดี
บักน้องหยังก่อน
ไอคิวครับ
ไอคิว
โอ้เอาไฟมาผูกแขนนั่นกีฬาพัน
อยู่ข้างอยู่ข้างแม่ป๊อปนู่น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 
พูดได้ล่ะ
เป็นพัน
เห็นบ่
เออ
ไปผู้เสือด้วยนะจำได้
อืม
ไทบ้าน
แม่นบ่
แม่นแม่น
คนยา
ไทบ้านไทเฮือนเพิ่นกะมา
เอายาเราดีดีเด้
ว่าบ่ได้พัก
แม่มักแม่นวด ดีอยู่ได้ยาแล้วอะ
ครับ
น้ำมัน
น้ำมันหอมเราที่
สมบูรณ์สมคุณยาตัวนี้เห็นบ่
คุณยา
เออผู้ก่อตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงต่อกลับไปวงด้วยจ้ะเด้อ
เออ
ให้ย่าไปอยู่บ่
ต้องไปเลยเนาะ
เฮ็ดแนวกินเนาะเฮ็ดแนวกินให้ยี่หล่า
บ่ว่าหลัง
บ่มีบ่มีผู้เก่งเนาะไม่ให้กิน
แซ่บตัว
ครัวลำเพลินเนาะ
ครัวลำเพลิน
ก็คือ
ขึ้นหอดแกงเนาะไม่
ยานั่งนั่นนั่นกับ
เห็นเงาเงาๆเนาะ
เออเนาะเอา
อืม
ไปเปิดรถตู้คู่มือที่
รถบ่พอยา
บ่เห็นยาจักมือ
อะไรมือเปิดไปพอลุกอำนาจ
เสียเปิดแต่เห็นนอนระวังอยู่หั่น
เอาเห็นยาอยู่เรื่องรถตู้เขาก็ชื่นใจเนาะเขาก็สบายใจ
ไปวงไว้ไว้สวงเศร้ามือนี่ล่ะเศร้ามือนี่
ให้แล่นโลดเนาะ
เศร้าเศร้าหาย
ว่างหันกับฟ้อนแล้วเด้ล่ะ
ว่าหันนี่
เอาห้องน้ำเบิ่งคลิปนึงโจแม่ฟ้อนแล้วเด้
เออ
ดุกดิกดุกดิกแล้ว
ไปกับวงยาวไป
หายแล้วเอาขึ้นรถตู้เลย
เป็นแอลได้แล้ว แต่ว่าเฮากับไปผู้เดียวว่าท่านใดเนาะมันยังขาอ่อนแห้งอยู่
ยังบ่สะดวกสบาย
จ้าขาอ่อน
สวัสดีปีใหม่แม่
อ่าโอ้ยพอเอกกัน
ตุงลูกตุงเต้าตัวพ่อเอกกัน
ดูแย่งลูกเต้าไปเด้อ
ตุงเต้าครอบครัวขับรถขับล่า
กระซ้ำครอบครัวเดียวกัน
เดินทางไปไสมาไส
แย่งแบ่งปันคือเก่าย่าก็รักทุกคน
อืม
ในทีมงานเราทุกคนนั่นแหละเอาดูมีแห้ง
เอาเสียนนท์มา
อยู่มา
ลำด้วยๆสุขมันมันได้มากอะให้ได้มากอะให้กินบ่บกยกบ่เบิดอย่าเจ็บอย่าจนเด้อแม่หน่อยพออีก
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เต้
พอตั้งอีหลาก็ได้ให้ได้อ่าหลายหลายๆพันล้านพุ่นล่ะ
อย่าเลยเศร้าได้สวงเลยไหม
ไทยอ่อนเอาไปไทยไทยอ่อนตัว
เดี๋ยวไปอยู่ตุ่มลูกตุ่มเต้า
เอา หัดไว้อยู่ได้ละบทอันบทก้อมลูกกันเด้
ครับ
ก็หัดไว้อยู่บทก้อมลูก
สอบข้อแล้วคุณยาสอบข้อแล้ว เดี๋ยวจะรีบ.